เรื่องราวของเรากันดีกว่าค่ะ หลายหลายคนบอกว่าพี่เล็กซี่เรื่องนี้อยากดูมากๆ เรื่องนี้สนุกอย่างแน่นอนนะคะ ใช่ค่ะ เพราะคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ girl love ที่เล็กซี่เนี่ยเห็นตั้งแต่เขาค่อนข้างสนิทกันตั้งแต่แรกแล้วนะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ถ่ายภาพร่วมกันมานะคะในโซเชียลต่างๆ แล้วก็มีงานซีรีส์ Girl Love นะล่าสุดซีรีส์ Girl Love คลอดแล้วค่ะ พร้อมแล้วที่จะให้คุณได้ดูนะคะ กับซีรีส์ Girl Love ที่มีชื่อเรื่องว่ารับรักออกแบบนั่นเองค่ะ Love Design Series นะคะ เรื่องนี้ได้นักแสดงนำอย่างน้องเก้าค่ะกับน้องเจนนะคะ มาร่วมแสดงค่ะ เรื่องนี้อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมคะเอ่อเอ่อหลายๆคนเนี่ยบอกว่า Girl Love เรื่องนี้เนี่ยน่าดูมากๆเพราะรับรักออกแบบค่ะ เป็นเคมีที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียว น้องเก้าถามว่าเก้าไหนหลายๆคนบอกว่าทำไมคุ้นหน้าคุ้นตาจังเลย ชื่อเก้านะคะอ่ะเก้าสุภัสราเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะ ถามว่านะคะหลายหลายคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเก้าฮอร์โมนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะหรือสไปซ์ฮอร์โมนเนี่ยนะอ่ะเขาเล่นละครหลากหลายเรื่องแล้วภาพยนตร์หลากหลายเรื่องแล้ว แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเล่นซีรีส์ Girl Love แบบเต็มตัวนะคะโคจรมาเจอกับน้องเจนเย่นั่นเองค่ะเจนเย่เมธิกานะคะและหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่เจนเย่คือใครสงครามส่งด่วนไงใครได้ดูหรือเปล่านะคะเรื่องนี้ถูกพูดถึงอย่างมากและน้องเจนเย่ค่ะก็ถูกจับตามองในฐานะนักแสดงมากฝีมือนั่นเองค่ะเมื่อน้องเก้าสุภัสราโคจรมาเจอกับน้องเจนเย่นะคะคู่นี้จึงกลายเป็นคู่เคมีที่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆผลงานค่ะการกำกับของพี่ฟิลกิตติศักดิ์นะคะพี่ฟิลคนนี้เป็นผู้กำกับมือรางวัลเลยค่ะการันตีนะคะรับรางวัลมาหลากหลายรางวัลแล้วเพราะว่าเขาสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับคนดูได้เห็นได้พิสูจน์ฝีไม้ลายมือแล้วโดยเฉพาะแนว Girl Love เนี่ยแหละพี่ฟิลกิตติศักดิ์ทำได้ดีมากๆค่ะเส้นทางความฝันนะคะเป็นเรื่องราวของรับรักออกแบบนั่นเองค่ะเป็นเรื่องราวความฝันในวงการสถาปนิกค่ะกลับกลายเป็นสนามแข่งอันดุเดือดของการออกแบบนั่นเองค่ะหญิงสาวที่มุ่งมั่นที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองและแก้แค้นหมายรุ่นพี่ที่เคยขโมยผลงานของเธอไป แต่ทุกอย่างกลับซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมอีกคุณผู้ชมเมื่อเธอได้พบกับรินสถาปนิกอัจฉริยะที่เข้ามาปั่นป่วนหัวใจ ท่ามกลางการแข่งขันความแค้นและอุปสรรคอีกมากมายออกแบบเนี่ยจะต้องเลือกเส้นทางไหนนะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะความสำเร็จที่เธอใฝ่ฝันเนี่ยหรือความรักที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเรื่องนี้ มีสองอย่างนะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวความฝันของสถาปนิกนะแล้วก็มีเรื่องราวความรักที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการแข่งขันในระหว่างการต่อสู้กันในสายอาชีพของสถาปนิกนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆเคมีอย่างที่บอกว่าเข้ากันเข้ากันได้ดีน้องเก้ากับน้องเจนเย่ค่ะเราจะเห็นนะคุณผู้ชมค่ะว่าคู่นี้ค่อนข้างสนิทกันอย่างมากถ่ายภาพก็ค่อนข้างเราก็ลุ้นมาโดยตลอดแหละนะฮะเวลาเขาลงโซเชียลด้วยกันเนี่ยสนิทสนมกันอย่างนี้เราก็วีดวิวนะในฐานะที่เราเนี่ยรอติดตามผลงานซีรีส์ Girl Love ของทั้งคู่อยู่แล้วด้วยหลังจากที่มีการประกาศว่าคู่นี้จะเล่นซีรีส์ด้วยกันมันก็ยิ่งทำให้หวีดไปมากกว่าเดิมทำให้รู้สึกว่าหูน่าดูมากๆนะคะและนักแสดงมากฝีมืออย่างน้องเก้าเนี่ยนะคะหรือว่าสไปซ์ฮอร์โมนหรือน้องเจนเย่สงครามส่งด่วนเนี่ยนะคะโคจรมาเจอกันเมื่อนักแสดงมากฝีมือทั้งสองคนโคจรมาเจอกันนั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นค่ะการเชื่อดเฉือนคารมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเส้นทางสถาปนิกหรือเส้นทางความรักเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนความรักจะละมุนขนาดไหนแล้วก็เรื่องราวนี้จะทำให้คนดูได้อมยิ้มด้วยหรือเปล่านะคะหรือจะเป็นการต่อสู้หรือจะเป็นการแข่งขันกันเตรียมหัวใจให้พร้อมเลยค่ะเพราะอย่างที่บอกนะว่าน้องเก้ากับน้องเจนเย่ค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้น girl love คู่ใหม่ที่กำลังถูกจับตามองมาโดยตลอดและหลายๆคนเนี่ยเชื่อนะว่าคู่นี้เนี่ย เล่นแล้วแบบเข้าถึงอารมณ์อย่างแน่นอนเชื่อแน่นอนนะคะว่าบทแต่ละบทเนี่ยซีนแต่ละซีนน้องๆทำการบ้านมาเป็นอย่างดีแล้วซีนแต่ละซีนโดยเฉพาะฉาก เอ็น ซี โดยเฉพาะฉากหวานๆฉากจิ้นๆเนี่ยทำถึงอย่างแน่นอนเพราะความสนิทเขาค่อนข้างสนิทกันอย่างมากนะเราก็ลุ้นทั้งในจอแล้วก็นอกจอแหละค่ะว่าจะมีความพิเศษอะไรให้เราได้เห็นบ้างแต่ที่แน่ๆฝากด้วยละกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้รับรักออกแบบ Love Design Series นะคะเป็นหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ผู้ชมได้ดูเป็นซีรีส์ Girl Love ที่เชื่อแน่ว่านอกจากประเทศไทยแล้วต่างชาติเนี่ยรอคอยซีรีส์เรื่องนี้ Love Design Series นะติดตามด้วยน้องเก้ากับน้องเจนเย่ค่ะ